หุ้นไทยปิดบวก 6.25 จุด การซื้อขายหุ้นวันนี้เป็นเรื่องสนุกมากๆ ทั้งแบงก์ใหญ่ ที่มีงบดีกว่าคาด และการเคาะมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวทำให้หุ้นโรงแรมและสายการบินได้รับแรงช่วยเหลือมาดูว่าตลาดหุ้นวันนี้มีเรื่องราวอะไรบ้างกันเถอะ เซ็ตปิดวันนี้ที่ 1,290.72 จุด ซึ่งเพิ่มขึ้น 6.25 จุด บวก 0.49% มูลค่าซื้อขายก็ไม่น้อยเลยทีเดียวถึง 34,370.82 ล้านบาท วันนี้ดัชนีปรับตัวขึ้นได้ต่อและแกว่งแดนบวกตลอดทั้งวันจุดสูงสุด ที่ได้รับก็คือ 1,295.11 จุด และจุดต่ำสุดก็คือ 1,286.83 จุด สำหรับหลักทรัพย์มีการเปลี่ยนแปลงตามแนวโน้มที่ดีกว่ากันมี 213 หลักทรัพย์เพิ่มขึ้น และ 210 หลักทรัพย์ลดลง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับตลาดหุ้นวันนี้ นายวีรวัฒน์ วิโรจน์โภคา ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน บนป. FSS International กล่าวว่า ตลาดหุ้นไทย ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อจากแรงซื้อหุ้นกลุ่มแบงก์ที่มีรายงานผลการดำเนินงานไตรมาสดีกว่าคาดพวกเขาก็ได้รับแรงซื้อมากขึ้น เพราะเหตุนี้ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เด่นเพียงแค่นี้เท่านั้น การเคาะมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวของรัฐบาลก็เป็นแรงช่วยเหลือหุ้นกลุ่มโรงแรมและสายการบินทำให้พวกเขาปรับตัวขึ้นได้อีกด้วย ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียก็ปรับตัวขึ้นตามกันเช่นกันหลังจากคลายกังวลประเด็นสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ซึ่งตลาดคาดหวังว่าจะมีการเจรจาและมีความชัดเจนในปัญหานี้ แนวโน้มต่อไปวันพรุ่งนี้คาดว่าจะแกว่งไซเวย์ซึ่งปลายสัปดาห์นี้ก็จะมีการติดตามการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อเดือนกันยายนของสหรัฐ ซึ่งคาดว่าจะมีแนวต้าน 1,300 จุด และแนวรับ 1,280 จุด สำหรับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด 5 หลักทรัพย์มีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ K-Bank มูลค่าการซื้อขาย 3,327.07 ล้านบาท ปิดที่ 177.50 บาท เพิ่มขึ้น 4.50 บาท SCB มูลค่าการซื้อขาย 2,760.00 ล้านบาท ปิดที่ 134.00 บาท เพิ่มขึ้น 3.00 บาท BBL มูลค่าการซื้อขาย 1,987.51 ล้านบาท ปิดที่ 155.50 บาท เพิ่มขึ้น 2.00 บาท True มูลค่าการซื้อขาย 1,297.48 ล้านบาท ปิดที่ 11.00 บาท เพิ่มขึ้น 0.20 บาท TTB มูลค่าการซื้อขาย 1,066.99 ล้านบาท ปิดที่ 1.86 บาท เพิ่มขึ้น 0.04 บาท เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ที่ตลาดหุ้นไทย มีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และมีแรงซื้อขายสูงขนาดนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด โดยสำนักข่าว InfoCase 21 ตุลาคม 68